หนึ่งโครินบทที่สี่ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนเช่นนี้คือเป็นเหมือนคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้รับมอบฉันทะให้ดูแลสิ่งล้ำลึกของพระเจ้ายิ่งกว่านั้นบรรดาผู้รับมอบฉันทะย่อมได้รับการคาดหวังว่าต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้สำหรับข้าพเจ้าการที่พวกท่านหรือมนุษย์คนใดจะไต่สวนตัวข้าพเจ้าข้าพเจ้าถือว่า เป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดถึงแม้ข้าพเจ้าเองก็ไม่ได้ไต่สวนตัวเองเพราะมะโนธรรมไม่ได้กล่าวโทษตัวข้าพเจ้าแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทําให้ข้าพเจ้าถูกนับว่าไร้ความผิดและผู้ทรงไต่สวนตัวข้าพเจ้าคือองค์พระผู้เป็นเจ้าฉะนั้นอย่าตัดสินสิ่งใดก่อนถึงเวลาจงคอยจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาพระองค์จะทรงเปิดเผยสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด และจะทรงเผยถึงความมุ่งหมายของจิตใจทั้งหลายเมื่อน,นั้นแต่ละคนจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้าพี่น้องทั้งหลายข้าพระเจ้าเปรียบสิ่งเหล่านี้กับตัวเองและอพอลโลก็เพื่อประโยชน์ของพวกท่านเพื่อให้ท่านเรียนรู้จากเราในคำกล่าวที่ว่าอย่าออกนอกขอบเขตของพระคัมภีร์เพื่อว่าพวกท่านจะไม่ยิงพยองในการยกคนหนึ่งเยียดอีกคนหนึ่งเพราะว่าใคร ทำให้ท่านวิเศษกว่าคนอื่นท่านมีอะไรที่ไม่ได้รับมาถ้าท่านได้รับมาทําไมจึงโอ้อวดเหมือนกับว่าท่านไม่ได้รับมาท่านทั้งหลายคงอิ่มหนำแล้วสินะท่านคงมั่งมีแล้วสินะท่านได้ครอบครองโดยไม่มีเราร่วมด้วยแล้วสินะข้าพเจ้าอยากให้พวกท่านครอบครองจริงๆเพื่อเราจะได้ครอบครองร่วมกับท่านเพราะข้าพเจ้าเห็นว่าพระเจ้าทรงจัดเราผู้เป็นอัครทูตไว้สุดท้าย เหมือนอย่างพวกต้องโทษประหารคือเรากลายเป็นการแสดงที่ให้จักระวานทู้สวรรค์และมนุษย์ทั้งหลายมองดูเราเป็นคนโง่เพราะเห็นแก่พระคิตและท่านทั้งหลายเป็นคนมีปัญญาในพระคิดเราอ่อนแอแต่ท่านมีกำลังท่านทั้งหลายมีเกียรติแต่เราไร้เกียรติจนถึงเวลานี้เราก็ยังหิวและกระหายขาดเครื่องนุ่งห่มถูกโบยตีและไม่มีบ้านอยู่ เราทำงานตราดปรำด้วยมือของตัวเองเมื่อถูกด่าเราก็้วยพรเมื่อถูกข่มเหงก็ทนเอาเมื่อถูกกล่าวร้ายก็พยายามวิงวอรเรากลายเป็นเหมือนเศษเดนของโลกและเหมือนราคีของทุกสิ่งจนถึงบัตรน,นี้ข้าพเจ้าไม่ได้เขียนข้อความเหล่านี้เพื่อให้พวกท่านละอายใจแต่เขียนเพื่อเตือนสติท่านผู้เป็นเหมือนลูกที่รักของข้าพเจ้าเพราะว่าในพระคิต ถึงแม้ท่านทั้งหลายมีผู้ดูแลสักหมื่นคนแต่ท่านก็มีบิดาเพียงคนเดียวเพราะว่าในพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้าได้ให้กำเนิดพวกท่านโดยข้าประเสริฐเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านทำตามอย่างข้าพเจ้าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงใช้ที่โมธีลูกที่รักของข้าพเจ้าซึ่งเป็นคนซื่อสัตย์ในองค์พระผู้เป็นเจ้ามหาพวกท่านเพื่อช่วยให้ระลึกถึง หลักการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าในพระคิสตามที่ข้าพเจ้าสอนอยู่ในคริสตจักรทุกแห่งบางคนทําหญิงพยองราวกับว่าข้าพเจ้าจะไม่มาหาพวกท่านแต่ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดข้าพเจ้าจะมาหาท่านในมิชานี้และข้าพเจ้าจะอย่างรู้ไม่ใช่ในถ้อยคําของคนที่หญิงพยองเหล่านั้นแต่จะอย่างรู้ในฤทธิเดชของพวกเขาเพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของถ้อยคํา แต่เป็นเรื่องริเดตพวกท่านต้องการสิ่งไหนจะให้ข้าพเจ้าถือไม้เรียวมาหาท่านหรือจะให้ข้าพเจ้ามาด้วยความรักได้ด้วยใจสุภาพอ่อนโยน